กับหนุ่มครับหนุ่มหนุ่มโคราชครับกับหนุ่มเมืองช้าง
โอ้บ่คือหรอก โอ้วอร์มมันไม่เหนื่อยหรอก ปั่นจริงเนี่ยมันจะเหนื่อยอยู่ ไปทีมงานย่างบ๊อ สิงสิงสนามซ้อมโอ้ไม่โดนเขานอกรอบก็พอแล้ว โอ้ แย่แย่ เห็นแต่ละคนแล้ว
Three, two, one, go! ลมก็แรงนะฝนตกลมแรง
ไม่ไหวแล้ว
เออ
เอาไปแชมป์ เอ้ย
อือหือ
อ้าวดูโจ้ย่างบ๊อล่ะ
โอ้บอกปล่อยมันไล่เว้ย ไปแล้วบอก
โยกไปแล้วสิ
กูไม่ต้องเชื่อมแล้ว กลับเลย
โจ้มาแล้ววางมาแล้ว
เล่นกันเองเลยวะ ใครข้างหน้า การแชมป์ การแชมป์ไม่กล้าหรอไม่ใช่ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าไม่ใช่ ไปปั่นไปปั่นรถ
บ้างครับวันนี้
ครับก็วันนี้ก็หลุดกลุ่มครับ
ตอนแรกพี่เห็นมา
เอาเอาจริงๆวันนี้รู้สึกเบรกไม่อยู่พอพอจังหวะเข้าโค้งอ่ะมันแช่เบรกมานานแล้วอ่ะแล้วมันมันจ่อกัน
ต้องสิเองเป็นนักแข่งนี่ เองถ้าถ้าเข้าไม่ได้ก็บาน
โอ้พี่มันแรง ลมมันแรงด้วยมันแรงลมมันแรงด้วยกะไม่ถูกจริง
คือพอเองไปเข้าโค้งช้าแล้วจังหวะเติมแล้วเขายกกันเนี่ยไม่เหนื่อย
พอพอมันแช่ปื๊ดเข้ากลุ่มปุ๊บแปะกลุ่มได้
แค่นี้เลยง่าย
เอาไป
แรงแต่ประสบการณ์อะไรเนี่ยไม่
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันบุรีรัมย์ไซคิงวันนี้ทีมงานเรามากัน มากันสามคนนะครับมากันห้าคนนะครับก็ลงรุ่นสี่สิบก็คือมีพี่โกกับพี่บูนะครับพี่โกก็ได้อันดับที่ห้ารุ่นสี่สิบพี่บูก็ได้อันดับที่หกรุ่นสี่สิบปีขึ้นไปนะครับส่วนพวกผมนะครับที่เหลือสามคนมีผมมีกล้องแล้วก็มีพี่เฟยนะครับแข่งรุ่นโอเพ่นก็ สรุปนะครับ ดี เอ็น เอฟ กันทั้งสามคนนะครับก็มีฝนตกลมแรงครับแล้วก็ปั่นตามกลุ่มเขาไม่ทันครับโอเคครับ ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่งานหน้าครับแก้ตัวกันใหม่ครับสวัสดีครับ